เรื่องบ้านร้างริมทะเล บาปกรรมจากความละเลย บนชายหาดอันเงียบสงบ ตั้งตระหง่านบ้านหลังใหญ่สีขาวเก่าแก่ บ้านหลังนี้เคยเป็นที่พักผ่อนของครอบครัวศรีวัฒน์ครอบครัวเศรษฐีที่มีชื่อเสียง แต่ปัจจุบัน บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านร้าง รกร้าง ปกคลุมไปด้วยฝุ่นละอองและใยแมงมุม ครอบครัวศรีวัฒน์ละเลยบ้านหลังนี้มาหลายปี พวกเขาไม่มีเวลาและไม่สนใจที่จะดูแลบ้าน พวกเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในคฤหาสน์หลังใหญ่ในเมืองหลวง ปล่อยให้บ้านริมทะเลรกร้างเสื่อมโทรม คืนหนึ่งเกิดพายุรุนแรงคลั่งๆ เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องไปทั่ว เสียงลมหอนร้องน่ากลัว บรรยากาศเต็มไปด้วยความมืดมิดและน่ากลัว ทันใดนั้นไฟฟ้าดับลง บ้านทั้งหลังมืดสนิท ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อตีตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ตีเป็นอาสาสมัครที่มานอนค้างคืนในบ้านร้างแห่งนี้ เขามาที่นี่เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของบ้านหลังนี้ และตั้งใจจะบูรณะบ้านให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ตีได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากชั้นบน เขาเดินขึ้นไปบนชั้นสองและพบกับประตูปิดตายอยู่บานหนึ่ง ตีรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แปลกประหลาด เขารู้สึกกลัว แต่ก็อยากรู้ว่ามีอะไรอยู่หลังประตู ตีพยายามเปิดประตู แต่ประตูก็ไม่ยอมเปิด เขาได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ดังมาจากด้านใน ตีรู้สึกขนลุกซู่ เขาตัดสินใจลงจากชั้นสองและกลับไปนอนต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น ตีตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนอาสาสมัครคนอื่นๆฟัง เพื่อนๆของตีต่างก็กลัว พวกเขาไม่เชื่อว่าบ้านหลังนี้มีวิญญาณ แต่ตีกลับรู้สึกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ตีตัดสินใจสืบหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เขาค้นคว้าเอกสารเก่าๆ และพูดคุยกับชาวบ้านในละแวกนั้น เขาได้รู้ว่าเมื่อหลายปีก่อน มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อปั้น เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนชายหาด เด็กชายคนนั้นเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านหลังนี้ วิญญาณของปั้นยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนี้ เขาโกรธแค้นครอบครัวศรีวัฒน์ที่ละเลยบ้าน และไม่ดูแลเขา วิญญาณของปั้นสร้างความวุ่นวายและความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่เข้าใกล้บ้าน ตีรู้สึกสงสารวิญญาณของปั้น เขาอยากช่วยเหลือเด็กชายคนนี้ เขาตัดสินใจรวบรวมอาสาสมัครมาบูรณะบ้านหลังนี้ และคืนความสวยงามให้กับบ้านอีกครั้ง ตีและกลุ่มอาสาสมัครเริ่มงานบูรณะบ้าน พวกเขาทำความสะอาดบ้าน ขัดสีทาสี ซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดเสียหาย บ้านหลังใหญ่ที่เคยรกร้าง เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ตี๋รู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือวิญญาณของปั้น เขาเชื่อว่าการบูรณะบ้านหลังนี้จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณของปั้น และนำความร่มรื่นกลับมาสู่บ้าน ระหว่างการบูรณะบ้าน อาสาสมัครพบกับสิ่งประหลาดหลายอย่าง พวกเขาเห็นแสงไฟกระพริบได้เอง ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็ก และเห็นเงาดำเงาดำล่องลอยไปมา อาสาสมัครบางคนรู้สึกกลัว แต่ตี๋กลับรู้สึกสงบ เขาเชื่อว่าวิญญาณของปั้นไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร ตี๋และกลุ่มอาสาสมัครทำงานหนักจนดึกดื่น พวกเขารู้สึกเหนื่อยล้า แต่ก็มีความสุขที่ได้เห็นบ้านหลังนี้กลับมาสวยงามอีกครั้ง ในคืนหนึ่ง ขณะที่ตี๋นอนหลับอยู่ เขาได้ยินเสียงเพลงไพเราะดังมาจากชั้นบน ตี๋ลุกขึ้นจากเตียงและเดินขึ้นไปบนชั้นสอง เขาพบกับประตูห้องที่เปิดอยู่ ตี๋เดินเข้าไปในห้องและพบกับเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนพื้น เด็กชายคนนั้นมีใบหน้าซีดขาว ผมสีดำขลับ ดวงตาของเขาเบิกกว้าง จ้องมองตี๋ด้วยความเศร้า ตี๋รู้สึกตกใจ แต่เขาไม่ได้หนีไป เขาเดินเข้าไปหาเด็กชายและถามว่าเธอชื่ออะไร เด็กชายตอบว่าผมชื่อปั้น ผมเสียชีวิตที่นี่เมื่อหลายปีก่อน ตี๋รู้สึกสงสารปั้น เขาถามว่าเธอต้องการอะไร ปั้นตอบว่าผมต้องการให้คุณช่วยผม ผมอยากจะไปสู่สุคติ ตี๋รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือปั้น เขาตัดสินใจสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับปั้น ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้น เด็กชายปั้นยิ้มอย่างมีความสุข และร่างของเขาก็ค่อยๆเลือนหายไป หลังจากที่ปั้นไปสู่สุคติ บ้านร้างริมทะเลก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง เสียงคลื่นอาถรรพ์และปรากฏการณ์ประหลาดต่างๆหายไป เหลือเพียงความสงบร่มรื่น ตี๋และกลุ่มอาสาสมัครบูรณะบ้านจนเสร็จสมบูรณ์ บ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผู้คนในละแวกนั้นต่างดีใจที่บ้านร้างกลับมาสวยงามอีกครั้ง ตี๋รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือวิญญาณของปั้น เขาเรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับบาปกรรมและการไถ่บาป เขาตระหนักว่าการละเลยและความประมาทอาจนำมาซึ่งผลร้ายแรง ครอบครัวศรีวัฒน์ทราบข่าวการบูรณะบ้าน พวกเขารู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำ พวกเขาบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือบ้านเด็กกำพร้า และตั้งใจจะใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์และทำความดี บ้านร้างริมทะเลกลายเป็นสัญลักษณ์ของการไถ่บาป ผู้คนมาที่นี่เพื่อเรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับชีวิตและความสำคัญของการทำความดี จบบริบูรณ์